สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสอนทำเว็บกันนะครับ หน้า index ของเว็บผมก็จะเป็นรูปแบบนี้ นี่แบบนี้จะมีแชทนะครับ ปิดเพลงปิดเพลงนึงนะครับจะมีแชทจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ chat box ตรงกลาง จะสอนทำเว็บแบบนี้ก่อน เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ตอนแรกนะครับ เพื่อนต้องมีโปรแกรม Photoshop นะครับเวอร์ชันไหนก็ได้ แต่ผมใช้ ซี เอส ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ผมถนัดที่สุดแล้วรุ่นนี้ อ่า เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน อุ้ย อะไรวะเนี่ย ปิดเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไป ไปก่อน อ่า นี่นะครับ สร้างหน้าขึ้นมาใส่พื้นหลังนะครับ อ่ะ ทำให้ chat box อยู่ตรงกลางเนาะ ก็ปรับขนาด นี่เป็นพื้นหลังไวไฟนะครับ ที่เห็นบริเวณเนี่ยสี ออกม่วงๆตรงนี้เนี่ย เห็นไหมขอบๆนี้ อ่า เราทำใสๆเนาะ แล้วขนาด chat box ทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้า พิกเซลนะครับผม อ่ะ แล้วก็สร้างนะครับ แล้วก็ระบายสีด้วย นี่ เปิด อ่า ลืมบอกไปนะครับ ค่าของหน้าเว็บบอร์ดที่ผมใช้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดหกแปด นะครับ เป็นค่าหน้าจอพื้นฐาน ระบายสีทั่วนะครับ ใช้ลูกศรสีดำลากมันลงมา อ่า นี่คือขนาดของ chat box ของเรา เดี๋ยวก็ตัดสีแดงเอาที่หลัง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 ก็ได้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  อ่า เปิดตีแรกเอาให้เข้มก่อนเลย เราจะได้เห็น ว่ามันอยู่ระยะไหน ปึ๊บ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  อ่ะ ประมาณนี้ แล้วสีแดงเนี่ยอยู่ตรงกลาง ปึ๊บ เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆจะเอาแชทไอ้ที่ฟังเพลงอ่ะ เพื่อนก็ต้อง เอาขนาดของกองเพลงเพื่อนสร้างเป็น ไฟล์ new แล้วกำหนดขนาดแล้วก็ลากบายสีแล้วก็ลากลงมา เอาไว้ทำกองเพลงใส่ ตอนนี้ก็ลดขนาดลงหน่อย ปึ๊บ ให้พอ ให้พอเข้ากับไอ้ พื้นที่สีแดงไม่มากไม่น้อยเกินไป จากนั้นก็หาพื้นที่ตรงกลางส่วนของรูปภาพ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า สีแดงใส่มาปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เอาสีดำเนี่ย สักเก้า มันจะเห็นลางๆ อ่า ได้ละ นั้นไอ้สีแดงเนี้ยใช้ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ย ตัวนี้อันที่สี่นับจากบนสุด กรีดพื้นที่สีแดง กรีดเลยนะ ให้เท่าพื้นที่สีแดงปึ๊บกรีดเสร็จแล้ว ไปที่ layer ที่เราสร้างพื้นที่สีแดงอ๋อไม่ใช่ พื้นที่สีแดงปุ๊บลบ layer นั้นออกปุ๊บ layer สามปึ๊บก็จะได้รูปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตกแต่งตามใจชอบเลย แล้วก็ไป Shape for Web and Design อะไรเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวจะขึ้นให้ล่างคลิปว่าคืออะไร อ่ะ แล้วก็เซฟปุ๊บ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกเนาะ ตั้งโฟลเดอร์ new folder เปิดเปิด in พิมพ์ไปเปลี่ยนชื่อเป็น index เนาะ เป็นหน้าแรก อ่ะ หลังจากนั้นก็เปิดไฟล์ที่เราเซฟไว้ ปรับ คลิกขวาใช้โปรแกรม Dream นะเวอร์ชันไหนก็ได้ แต่ผมใช้ ห้าจุดห้า เซต ห้าจุดห้า ถนัดมากกว่า ก็นี้เป็นแค่แนวทางนะ ไม่ใช่ให้ทำเลียนแบบทุกอย่าง เอาไปดัดแปลงกันใช้บ้าง ก็เป็นการทำเว็บง่ายๆโอ้ย เราใช้แค่สองโปรแกรม ปกติใช้โปรแกรม Flash อีกโปรแกรมหนึ่ง อ่ะแล้วนะครับ คุม คุมดำบริเวณรูปภาพของเราเนาะ แล้วเลือกเป็น Center ส่วนตรงกลาง ปึ๊บ ลบออกซะ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนขาวก็คือส่วนที่เราทำแชทนะ เราไปที่ w i w a w w x a t dot com นะ ไปช่าง chat box เนาะ อ่ะ ปะ ปะ แล้วกด make a chat box เนาะ เรียกรูปภาพนะ อันไหนก็ได้ อ่ะ หมดไอ้น้ำเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มีโค้ดขึ้นมาด้านล่างเนี่ย ถ้าเปลี่ยนภาษาไทยก็เลือกเมนูมาข้างล่างนี่ มันจะมีให้เลือกภาษา อันนี้ แต่ภาษาอังกฤษไปก่อนที่เกียจเลือก copy code อ่ะ กดอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมโค้ดมันจะยาวแล้วมันจะเลยกรอบที่เรากำหนดไว้นะ ลบตั้งแต่ อันนี้เห็นไหม ถึง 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 ถึงไหนว่า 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 แป๊บนึงนะครับ จำไม่ได้ ลืม อ่าถึง บี อาร์ วงเล็บ บี อาร์ เนี่ยลบออกให้เหลือแค่นี้ เดี๋ยวจะให้ขึ้นในด้านคลิปด้านล่างว่าเท่าไหร่ ปึ๊บ ปุ๊บ อ่ะเข้าบล็อกเฟซเรียบร้อย แล้วกดไฟล์ เซฟ แล้วเพื่อนนโยบายเปลี่ยนหัวเว็บนะ ไออันล่างฝุ่นเนี่ยมันเรียกว่าอะไร เปิบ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 เป็นไงวะ อ่า อันนี้ เปิบเปลี่ยนเป็นภาษาไทย Windows เนาะ แล้วพิมพ์ชื่อไปว่า หน้าเว็บแล้วกันสมมติพิมพ์ว่าหน้าเว็บไป อึ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปรับ เรียบร้อย กาบาท แยก เซฟ เรียบร้อย ไปที่หน้านี้ ปุ๊บ เปิดแม่งเลย อ่า มันเป็นแบบนี้ ถ้า ถ้าเราปรับหน้าจอเป็นนั่นมันก็จะพอดี แต่ผมปรับหน้าจอขนาดใหญ่กว่า มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปรับสีพื้นหลังได้ นี่ผมไม่ได้กำหนดขอบแบบไอ้อันนี้ อันนี้มันก็เท่ากันแหละ แต่ผมทำเป็นขอบมันดูสวยกว่า นี่ เปิบ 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 เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวคำ คำอธิบายไว้ด้านล่างคลิป คำภาษาอังกฤษต่างๆผมไม่ได้พูดเพราะอ่านไม่ค่อยออก เดี๋ยวทำไว้ เป็นบล็อกขึ้นโชว์นะครับ ขอบคุณ ครับผม